ภูมิธรรม ยันไม่ยกเลิกช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเดือดร้อนหนักพร้อมช่วย ภูมิธรรม ยันไม่ได้ยกเลิกโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ชี้หากเดือดร้อนหนักพร้อมช่วยเหลือแถมเพิ่มวงเงินให้อีกลั่นคนละส่วนกับปุ๋ยคนละครึ่ง จากกรณีที่ประชาชนเรียกร้องขอให้นำโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่คืนมา ให้เอาโครงการปุ๋ยคนละครึ่งกลับคืนไป ล่าสุดวันนี้ 19 กรกฎาคม 67 นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงว่าเรื่องชดเชย 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่เป็นเรื่อง ที่ยังดำรงอยู่ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาทดแทนกันเพราะนโยบายนี้เป็นมาตรการที่รัฐบาลใช้ไว้ในการแทรกแซงหรือช่วยเหลือตอนที่ราคาข้าวตกต่ำและเกษตรกรขาดทุนหากตราบใดที่เกษตรกรขาดทุนมาตรการนี้ก็จะกลับมาแต่ถ้าเสียหายมากกว่านี้เพิ่มมาตรการนี้ก็อาจจะเพิ่มวงเงินขึ้นก็ได้ยืนยันว่ายังไม่ได้ยกเลิก ส่วนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ตนได้กำกับดูแลในฐานะรองนายกก็เป็นโครงการที่รัฐบาลคิดมานานแล้วว่าจะทำอย่างไรในการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้นเพราะข้าวไทยเป็นข้าวที่มีมาตรฐานและหลายชาตินิยมแต่ว่าราคาข้าวไทยยังคงสูงเพราะต้นทุนของเราถูกกว่าอีกทั้งเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่สามารถให้ผลผลิตจำนวนมากได้เหมือนประเทศเวียดนามหรืออีกหลายประเทศที่ได้ดำเนินการเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ทำให้ต้นทุนการผลิตของเวียดนามถูกกว่าเราจึงมาขายตีตลาดเรา ซึ่งรัฐบาลก็พยายามทำให้ต้นทุนการผลิตของไทยลดลงไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพเพียงอย่างเดียวแต่ต้องคำนึงถึงราคาที่ต่างชาติต้องการด้วยซึ่งโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเป็นวิธีการลดต้นทุนการผลิตเพราะก่อนหน้านี้มีชาวนาหลายคนนำเงินไปซื้อปุ๋ยแต่หากไม่มีเงินก็มีการติดค้างค่าชำระไว้กับร้านค้าก็เปรียบเสมือนการกู้นอกระบบซึ่งต้องมีการคิดดอกเบี้ยพอได้ผลผลิตมาก็จะถูกนำไปหักกับค่าปุ๋ยจึงทำให้เกษตรกรมีความยากลำบากจึงได้ดำเนินการโครงการนี้เพื่อลดต้นทุนให้กับเกษตรกรให้สามารถซื้อปุ๋ยในราคาถูกได้ ส่วนกรณีเกษตรกรที่ไม่มีเงินรัฐบาลก็ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส. ช่วยพิจารณาเช่นการออกเงินกู้ให้ในราคาดอกเบี้ยต่ำ เป็นต้น นายภูมิธรรมกล่าวอีกว่าขณะนี้ก็ยังมีเสียงทักท้วงแต่ก็มีเสียงสนับสนุนพอสมควรอย่างไรก็ตามทางกระทรวงเกษตรก็เริ่มที่จะให้ลงทะเบียนแล้วแต่ยังมีอีกข้อท้วงติงหนึ่งที่บอกว่าดำเนินการไม่ทันแล้วแต่ความตั้งใจของรัฐบาลมีความตั้งใจว่าจะดำเนินการโครงการนี้ก่อนเริ่มฤดูการปลูกแล้วแต่เนื่องจากยังติดขัดเรื่องความเข้าใจของประชาชนและสสอีกหลายพรรคที่ไม่สะดวกใจที่จะให้ทำซึ่งสสก็ไม่ได้ช่วยกันชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจอย่างถ่องแท้แต่คิดว่าก็น่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้เพราะโครงการนี้ดำเนินการตั้งแต่ตอนนี้จนถึงพฤษภาคมปีหน้าซึ่งก็มีหลายคนที่เสนอให้นำไปใช้กับพืชผักผลไม้อื่นๆด้วยซ้ำไป จึงอยากฝากไปยังเกษตรกรว่าไม่ต้องกังวลใจหากมีปัญหาหรือวิกฤตรัฐบาลก็พร้อมให้ความช่วยเหลือ